กระเป๋าเพื่อน ไปเก็บมา ฮ่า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  ทำไมทำแบบนี้ นายทำตก ก็ต้องไปเก็บสิ ไปเก็บมาเลยครับ น้อย เชอะอยากได้ก็ลงไปเอาเองสิ เอ้ย ถึก ฝ่า ตู่ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย ช่วยด้วย จอมจอม นายจะยืนดู เฉยๆ หรือไง ทำไมเป็นคนแบบนี้ ใจร้ายจริงๆ ก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะสิ นายก็อย่าดี แต่พูดลงไปช่วยสิ ฉฉันว่ายน้ำไม่เป็น จอมจอมช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย อืออือชช่วยด้วยเสือ อ่ะแอน ทั้งหมดเพราะนายคนเดียว อย่ามาโทษ ฉันนะพวกนาย ด้วยนั่นแหละ นายนั่นแหละแกล้งเขาพวกเราไม่เกี่ยว ตึกตึกตึก น้อย ครับ ห้ามบอกใครล่ะ ถ้าฉัน ถูกจับจะบอกตำรวจว่าพวกนาย คน เออสมรู้ร่วมคิด ส ทั้งสามต่างปิดเรื่องนี้เป็นความลับ เรื่องราวการหายตัวของแอน จึงค่อยๆลบเลือนไป ยี่สิบห้า ปีผ่านไป เซอร์เซอร์การแข่งขันตกปลาครั้งที่สิบสามเซอร์เซอร์ มาแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นที่นี่ด้วย นายก็รู้ว่าแอนจมน้ำที่นี่ เดี๋ยวใครก็ได้ยินเข้าหรอก ใช่ใช่จะพูดทำไมเนี่ย ไม่มีใครจำได้ หรอกฉันก็ลืมไปแล้ว รู้แล้วนะ พูดมากจริงๆปึก ตกปลากันเอาล่ะ วันนี้ตกปลากันดีกว่า โอ๊ย ซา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  เฮ้ย ตกปลาไม่ได้เลยเซ็งจริงๆ ดูสิ นั่นอะไรนะ กระเป๋าเหรอ เอ้ย เฮ้ย ใครตกกระเป๋านั่น ได้ก่อนวันนี้กินฟรีได้เลย ฟุดฟุดชุบ จอมจอมฟุบ พวกนายได้เลี้ยงฉันแน่ฮ่าฮ่าทำไมหนักขนาดนี้จุดจุด สงสัยติดโขดหิน นี่มาช่วย ดึงหน่อย อ้าวปุ๊บ อ้า ยา อุ๊ย นั่นอะไรโผล่ออก มากับ กระเป๋านะ มามามือนิ่งนะ นกว้า บุ๋งบุ๋ง นั่นมันกระเป๋าของแอน บุบ อยากได้ใช่ไหม ตามฉันลงมาสิ ก็จบไปแล้วนะคะกับผีโรงเรียนตอน กระเป๋าเพื่อนนะคะ นี่ก็อ่านมาสองรอบสำหรับวันนี้แล้วนะ ก็อ่านที่เดิมเลยที่นอนนะคะเนี่ยที่นอน <laughs> ก็คลิปนี้ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะถ่ายคนเดียวนะ ก็ ไม่มีเพื่อนมาถ่ายด้วยหรอก พี่เราก็ไม่ถ่าย ก็โอเคละไปละบ๊ายบาย